ไปถึงคู่สุดท้ายครับเกมการแข่งขันในวันอาทิตย์ อีกหนึ่งคู่ครับ ราชบุรีจะเปิดมิตรผลสเตเดียมพบกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับ ราชบุรีเจ้าบ้านครับ มีอยู่4คะแนนจาก4นัดแรกนะครับเสมอชนะ1เสมอ1แพ้2นี่คือเกมนัดแรกที่ราชบุรีจะได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองครับหลังจากที่ ก่อนหน้านี้ทางด้านของราชบุรีออกไปเยือนมาทั้งหมดเลยนะครับ นัดแรกชนะขอนแก่นยูไนเต็ด2-0 แต่หลังจากนั้น3นัดไม่ชนะใครนะครับบุกไปแพ้ BG 0-2 เสมอเชียงใหม่ 0-0 และนัดล่าสุดบุกไปแพ้เมืองทอง 1-2 ก็ด้วยปัญหาของการออกไปเยือนทั้งหมดนี่แหละครับคือจุดหนึ่งที่ราชบุรีเองก็ ยังไม่ได้ความได้เปรียบในการเล่นในบ้านพูดถึงโครงสร้างตัวผู้เล่นเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าปัญหายังเป็นปัญหาเดิมคือเรื่องของเกมรับนะฮะปรับมาเล่นหลัง3ก็แล้วแต่ก็ยังเห็นจุดบกพร่องอยู่เพราะว่า ยังขาด เหมือนกับความลงตัวสิ่งที่เราเห็นคือการหมุนเวียนอยู่ตลอดนะครับประวี ตันตาเตมีประวินวัฒน์บุญยง รวมไปถึงทางด้านของจีรวัฒน์ทองแสงพราวที่พยายามหาจุดลงตัวในตำแหน่ง3เซนเตอร์อยู่แต่ผมก็มองว่าณตอนนี้มันค่อนข้างที่จะยากนะครับในการที่จะเล่นให้เสถียรด้วยตัวที่มีอยู่ตรงนี้พอกองหลังมันเสียประตูง่ายเนี่ยข้างหน้าก็ลำบากครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรามองว่าโครงสร้างตัวผู้เล่นในตำแหน่งอื่นๆของทางราชบุรีเนี่ยมันดูดีเลยนะฮะตรงกลางก็มีตัวเลือกอย่างปฐมชัยเสือสกุล ทาง ด้านของสรวัตรเดชมิตร มี ทางกสิเดชเวทยาวงศ์นะครับหรือแม้กระทั่งตัวรับอย่างทางด้านของกฤษณนนท์ศรีสุวรรณก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่ ตัวรุกอย่างลองจิวอย่างแดเลมีความอันตรายอยู่แล้วครับแต่ว่าฟุตบอลเนี่ยถ้าขึ้นไปแล้วเสียประตูง่ายยังไงก็ถือว่าผลการแข่งขันเนี่ยมันได้ยากจริงครับนี่คือจุดเดียวเลยที่ผมมองว่าเป็นจุดที่ราชบุรีต้องแก้ให้ได้คือเกมรับนะครับโดยเฉพาะกับวันนี้ที่ต้องมาเจอกับ True Bangkok United ที่พวกเขาได้ความมั่นใจกลับมาครับนัดล่าสุดคือการเปิดบ้านเอาชนะบุรีรัมย์ได้2-0 ถือว่าเป็นชัยชนะนัดแรกเลยครับที่สามารถเอาชนะบุรีรัมย์ได้โดยเฉพาะในสนาม True Stadium หรือธรรมศาสตร์รังสิตที่เจอกันมากี่ปีก็แพ้ทางเกมนัดล่าสุดเนี่ยถือว่า ทำให้ทางด้านของ True Bangkok เองขยับขึ้นไปอยู่ในอันดับหัวตารางนะครับแม้ว่าจะไป สะดุดแพ้สมุทรปราการมาเป็นความพ่ายแพ้นัดแรกก็ตามแต่ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่4มีอยู่7คะแนนตามจ่าฝูงอยู่แค่แต้มเดียวนะครับสิ่งน่าสนใจจากเกมนัดที่แล้วคือผมมองว่าระบบวิธีการที่โค้ชแบนวางลงไปเนี่ยมันเหมาะกับเกมนั้นนะครับคือเกมกับบุรีรัมย์เนี่ยอันดับแรกคือเราเห็นว่าโค้ชแบนปรับมาเล่นหลัง3โดยการเอาพุทธินันท์วรรณศรีมาเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ มายืนกับมาริโอทอมเบียและก็เอเวอร์ตันเกมรับเหนียวแน่นทางซ้ายพีรพัฒน์ทางขวาทิสตองโดเป็นวิงที่ขึ้นลงได้อยู่แล้วตรงกลางมีวิสรุตอิมอุระมีปกเกล้านันมีธิติพันธ์พ่วงจันทร์ก็มีความครบเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเกมรับอย่างวิสรุตที่ทำงานอย่างหนักมีตัวอย่างธิติพันธ์ที่เป็น box to box ขึ้นลงได้เสมอและที่สำคัญคือคู่กองหน้าเนี่ยใช้วันเดอร์ลุยสกับทางด้านของ เฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสคือจริงๆเนี่ยคู่นี้เนี่ยมักจะเล่นตัวด้านข้างซะเป็นส่วนใหญ่แต่เกมกับบุรีรัมย์เนี่ยสิ่งที่มันลงตัวก็ตรงที่ว่าบุรีรัมย์เองเป็นทีมที่เปิดเกมรุกใส่คู่แข่งนะครับเพราะฉะนั้นทรูแบงค็อกเล่นรับแล้วรอสวนใช้ความสามารถเฉพาะตัวของตัวอย่างเฮเบอร์ตี้ของวันเดอร์เป็นตัวขับเคลื่อนซึ่งมันจะแตกต่างกับเกมที่ทรูแบงค็อกเจอกับคู่แข่งมาก่อนหน้านี้ที่จะต้องเจอกับแผงเกมรับที่เหนียวแน่นต้องมีตัวเข้าไปค้ำในเกม ในกรอบเขตโทษซึ่งตอนนี้แอนโทนีคาร์เตอร์ยังตอบโจทย์ตรงนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับเกมที่เจอบุรีรัมย์เนี่ยผมเลยมองว่ามันก็คือเข้าล็อกของทางโค้ชแบมด้วยรับเหนียวแน่นไม่ให้เสียประตูแล้วหาจังหวะสวนกลับมีพื้นที่ข้างหลังค่อนข้างเยอะนี่คือจุดหนึ่งที่ นำมาซึ่ง3คะแนนของ True Bangkok ในเกมล่าสุดแต่เกมนี้เนี่ยผมก็มองว่ามีโอกาสที่จะเจอกับรูปแบบวิธีการแบบนั้นอยู่บ้างนะครับเพราะว่าผมมองว่าราชบุรีเองในฐานะของการที่ แพ้มา2เกมจาก3นัดล่าสุดแล้วก็ไม่ชนะมา3นัดติดเนี่ยราชบุรีไม่มีทางเลือกในการลงเล่นในบ้านเพราะว่าพวกเขาถือว่าเป็นทีมที่เล่นสนุกทีมหนึ่งเวลาที่เล่นที่มิตรผลสเตเดียมนะครับคือไม่กลัวใครแหละอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ อาจจะเข้าทางของ True Bangkok United แต่ผมมองอีกเรื่องนึงคือพลังแฝงของราชบุรีเวลาเล่นในบ้านเนี่ยก็มักจะมีสิ่งที่มองว่าเป็น สิ่งที่เกื้อหนุนเขาเหมือนกันนะครับจากปีที่แล้วที่สามารถเอาชนะทีมใหญ่ๆได้ก็ หนึ่งในนั้นคือ True Bangkok นี่แหละเมื่อปีที่แล้วจำกันได้ว่าปีที่แล้วเนี่ย2ทีมนี้ออกสตาร์ทใน4นัดแรกด้วยการชนะรวดด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าไปสะดุดแล้วก็ร่วงกันไปยาวๆแม้ว่าราชบุรีจะเกาะกลุ่มจนจบเลกแรกด้วยการได้โควต้า AFC Champions League ก็ตามปีที่แล้วนี่ถือว่าบ้านใครบ้านมันนะครับด้วยสกอร์ 2-1 แต่จริงๆแล้วสถิติของ True Bangkok กับราชบุรีเนี่ยถือว่าเป็นบอลที่ สู้กันสนุกนะครับแล้วก็ฝั่งของ True Bangkok เองก็มักจะมีผลการแข่งขันที่ดีด้วยนะครับในการมาเยือนที่มิตรผลสเตเดียมเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมมองว่าความลงตัวในเกมรับของราชบุรีนี่แหละจะเป็นจุดสำคัญครับความผิดพลาดง่ายๆเสียประตูง่ายๆมันอาจจะทำให้เกมมันยากขึ้นนะครับถ้าตื้อๆกันไปแล้วมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ยนี่คือจุดเปลี่ยนของเกมผมมองว่า True Bangkok United ในฐานะทีมเยือนจะมีโอกาสบุกมาได้แต้มนะครับจากมิตรผลสเตเดียม และมีโอกาสจะได้มากกว่า1คะแนนด้วยเพราะฉะนั้นผมมองไปถึงทีมเยือนนะครับนี่คือทั้งหมดครับของฟุตบอลไทยในสัปดาห์นี้นะครับหลังจากที่ติดตามเกมวันศุกร์ไปแล้ววันเสาร์วันอาทิตย์ยังมีเกมการแข่งขันอีก7คู่ก็เป็นการพรีวิวแบบนี้เต็มๆติดตามได้ครับกับช้างฟุตบอลโมเมนต์กับผมโบโซเดตนะครับก็ สัญญาณเสียงแบบนี้เจอกันทุกวันศุกร์ทาง FM 97 นะครับส่วนในเรื่องราวของคอนเทนต์ฟุตบอลไทยกับช้างฟุตบอลโมเมนต์เนี่ยฝากติดตามทางแฟนเพจของ Kick Off และก็ YouTube ของ Kick Off ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทุกช่องทางของ Kick Off ของเราด้วย นี่คือทั้งหมดครับของช้างฟุตบอลโมเมนต์ครับขอบคุณช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับที่ดูแลรายการของเรามาโดยตลอดพบกันใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ